ซึ่งเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา ที่ศาลปกครองสูงสุด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หรือบิ๊กโจ๊ก ซึ่งเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางเข้ามายื่นหลักฐานเพิ่มเติมต่อศาล เพื่อประกอบการดำเนินคดีฟ้องร้องต่อผู้บริหารระดับสูงในศาลปกครองสูงสุดจำนวนถึง 2 ราย ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง จากกรณีของคลิปเสียงที่ได้ถูกเผยแพร่ออกมา ซึ่งก็ได้เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับความพยายามในการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม โดยทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็ได้กล่าวว่า สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ตนนั้นจับได้ว่าตุลาการศาลปกครองท่านหนึ่ง เป็นเพื่อนผู้ที่ถูกฟ้องในคดี จากนั้นประธานของศาลปกครองสูงสุด ได้มอบอำนาจให้นางสาวสิริกาญจน์ ซึ่งเป็นประธานของแผนกคนใหม่อีกคน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของประธานศาลปกครองสูงสุด เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ โดยทางด้านของนางสาวสิริกาญจน์นี้ก็ได้พูดว่า ฉันเกลียดไอ้โจ๊กมัน ตนนั้นสงสัยว่าประธานของศาลปกครองสูงสุดโกรธอะไรตนหรือเปล่า เรื่องการฝากตำรวจย้ายกับผมนั้นเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตนนั้นไม่ได้ทำให้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่า ตนนั้นยังมีการเรียกร้องให้หยุดการกระทำอย่างไม่เป็นธรรมกับตนนี้ ซึ่งก็ยังมีการเน้นย้ำอีกว่าความเห็นของนางสาวสิริกาญจน์ที่มีความเห็นในทางคดี แล้วถือได้ว่าเป็นความเห็นที่ผิดกฎหมาย ขัดต่อกฎหมายของรัฐธรรมนูญ เพราะว่าเป็นความเห็นที่มีอคติกับตน จึงไม่สามารถนำเอามาใช้ในการประกอบการพิจารณาคดีได้ ซึ่งตนนั้นก็ต้องกราบเรียนว่าถ้าหากท่านนั้นจะเอาเข้าองค์คณะใหญ่นั้นสามารถทำได้ แต่ถ้าหากท่านนั้นไม่เลือกปฏิบัติกับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านนี้ได้กล่าวว่าศาลปกครองมีคดีของตำรวจเยอะ เหตุใดจึงไม่เอาเข้าองค์คณะใหญ่ ทำไมเรื่องของตนถึงขอคุ้มครองชั่วคราว และศาลปกครองก็ได้มีมติ 5-0 บอกว่าคำสั่งนั้นไม่ชอบ ให้ขอคุ้มครองชั่วคราว แต่กลับเอาเข้าองค์คณะใหญ่ ซึ่งกลับมติว่าทำไมถึงไม่ทำเหมือนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส อดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกธนายุทธ ที่ปรึกษาพิเศษของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือโอสืบหก พลตำรวจเอกสุริยะ ซึ่งเป็นอดีตรองผบ.ตร.แต่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นเปิดเผยว่าไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อกลับสู่ตำแหน่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ตนนั้นต้องการเพียงแค่ให้กรณีของตนเป็นกรณีตัวอย่างของสังคม ในการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและความยุติธรรม พร้อมยังยืนยันอีกว่าการกระทำของตนนั้นไม่ใช่การแทรกแซงกระบวนการศาลแต่อย่างใด